ร่วมถ่ายรูปได้
ผ่านวันเกิดมา
ใช่ค่ะ
รูปที่คุณจะได้ไปเนี่ยอาจจะไม่เหมือนที่ไหน
โอ้ยก็ปีนี้ถือว่าสนุกมากเลยค่ะก็มี
คุณอาจจะเป็นสไตล์นี้รูปแรกของคุณเลยก็ได้นะเออพอคุณถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะเราจะนำรูปของคุณ
ปาร์ตี้ส่วนตัวด้วยแล้วก็มีจัด meeting แฟนคลับด้วยแล้วก็เพิ่งกลับไปที่บ้านค่ะไปทำบุญมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์เยอะเลย
เนี่ยไปลงใน Facebook ของเรา
ใช่ค่ะ ก็
ซึ่งก็คุณสามารถไปดึงรูปได้แต่ว่า
เอ่อเป็นทางเพื่อนๆนะคะเขามาเซอร์ไพรส์ตอนแรกมีแต่คนบอกว่าจะไม่มาสุดท้ายแล้วก็มานิชาก็มาในกล่องของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนะนำนิดนึงก่อนถ้าเกิดคุณถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะก็สามารถได้รับแล้วละค่ะนี่คืออย่างแรกคือบัตรเชิญเราให้คุณค่ะสำหรับบัตรเชิญเพื่อที่จะไปสัมผัสกับท่านของนวัตกรรมยีนจาก Uniqlo ซึ่งบัตรเชิญใบนี้มีมูลค่าถึงสองร้อยบาทนะคะ
ก็ดีใจ ก็เป็นทีมไหมความจริงแล้วเพื่อนๆเป็นคนคิดมากกว่าค่ะ เอ่อตอน meeting แฟนคลับก็อาจจะเป็นทีมสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้สมให้เข้ากับชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมีอีกทีมหนึ่งที่เป็นเพื่อนๆก็คือเป็น
ก็คือเอาไปซื้อได้เลยใช่ไหมครับสอง
ใช่
ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย
ร้อยบาท
เอาบัตรใบนี้
จำกัดสาขาหรือเปล่าครับสองร้อยบาท
อย่างหนุ่มเคนหนุ่มเคนภูมิภูมิมาเซอร์ไพรส์แบบแบบเราน้ำตา
ก็นิดนึงค่ะที่นี่นะคะ
ใช
ไหล
ก็คือสามารถนำบัตรเชิญใบนี้เนี่ยไปซื้อกางเกงยีนรุ่นใดก็ได้หรือรุ่นที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะซึ่งซื้อได้ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่หกนั่นเอง
่ โอ้ยน้ำตาไหลนะคงเป็นแบบนิชาแกล้งมากกว่าค่ะ แต่กับเคนนี่คือตอนแรกเคนเขามีงานที่อุดรค่ะ แล้วก็สุดท้ายเขาก็มาก็ดีใจค่ะ แล้วก็ นอกจากเคนก็ยังมีแบบพี่มิ้นด้วยพี่ไต้ฝุ่น
ก็คือเป็นช่วงของ Fashion Week นะครับ
ใช
ด้วย
มารับ
เราแอบ
่
คือใครมาร่วมกิจกรรมกับ Uniqlo เนี่ยแน่นอนได้เป็นเหมือนบัตรเชิญมูลค่า
ซึ้งใจไหมเหมือนเขาอุตส่าห์มาบินมาเซอร์ไพรส์เราเลยอะไรอย่างเงี้ย
สองร้อยบาท
ซึ้งนะคะ ซึ้งทุกคน
ถูกต้อง
เอาไปซื้อกางเกงยีนรุ่นใหม่ของเขาได้เลยนะครับ
มากเลยขอบคุณทุกคนมากๆ เพราะว่านอกจากตาลแล้วแฟนคลับตาลก็มีความสุขด้วยก็ถือว่าเป็นของขวัญให้กับแฟนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้เนาะใครนั่งอยู่นะครับว่างๆระหว่างรอโชว์นะครับยังไงตอนนี้เชิญที่บูธของ
แล้วอย่างปีนี้มีแบบซื้อ
ได้
Uniqlo ได้เลย
ของขวัญอะไรให้ตัวเองไปแล้วหรือยังอะคะ
แต่ว่าเพิ่มเติมนิดนึงบางคนบอกว่าอยากจะได้บัตรเชิญเพื่อที่จะไปซื้อกางเกงยีนถูกต้องไหมคะ
ปีนี้เหรอคะคงจะเป็นให้คุณแม่มากกว่าค่ะก็
ครับผม
ซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นแบบ
แต่ในงานนี้ทำยังไงจะได้กางเกงยีนฟรีล่ะเอ
ทองเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่อะไรอย่าง
มีให้ฟรีเลยนะครับ
อมีค่ะแนะนำละกันค่ะวันนี้
เงี้ยค่ะให้คุณแม่เก็บไว้เพื่ออีกหน่อยอาจจะเป็นของเราไม่ใช่
ถ้าคุณอยากจะได้กางเกงยีนจาก Uniqlo แบบฟรีๆเพียงแค่คุณลองเรา
เห็นเพื่อนๆมากันเยอะเลยแล้ว
อันนั้นตอนแรกเราไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนั้นคิดแต่ว่าจะจะเลี้ยงให้แฟนคลับเพื่อตอบแทนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะนำรูปของคุณค่ะไปลงใน Facebook ของ Uniqlo คุณสามารถไปดึงรูปของคุณในอัลบั้มรียีน Uniqlo รียีน
แต่พอทุกคนมาเซอร์ไพรส์ก็โอเค
ครับผมนำบัตร
พอไปดึง
ตามหาล่าสุดมันมีกระทู้ตั้งว่าเราอะดังระดับเร็วติดหนึ่งในห้าค่ะ
ของท่านนะครับไป register เพื่อรับตราประทับของ Elle ก่อนนะครับ
อะไรนะคะ
เราติดหนึ่งในห้าในกระทู้ว่าดังระดับเร็วเรารู้สึกยัง
เพราะว่าบัตรที่ยังไม่ได้ register และไม่ได้ประทับตราของ
อ๋อ
ไงบ้าง
Elle นะครับจะไม่สามารถเข้าสู่แฟชั่นฮอลล์ได้นะครับ
ตาลว่าเป็นกระแสมากกว่าค่ะอยู่ตรงนี้เออเราค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วตาลก็คิดว่า
เพราะว่า ในอีกไม่กี่นาทีนี้นะครับ โชว์แรกของเราในวันนี้กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
มันเป็นช่วงละคร on กับละครไม่ on อย่างนี้มากกว่าค่ะ
ใครได้ยินเสียงประกาศนี้แล้วนำบัตรของ
คงคงไม่ได้เป็น
มันบั่นทอนเราไหมว่าเอ้ยความตั้งใจของเราอะไรอย่างเงี้ย
ท่านไป register ได้ที่เคาน์เตอร์ register เลยนะครับขอบคุณครับ
บั่นทอนไหมไม่บั่นทอนนะคะ เพราะว่าเอ่ออย่างที่บอกว่าเราเลือกรับรับรู้ได้ รับรู้แต่สิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าตรงนั้นอาจจะทำให้เราเอามาปรับปรุงพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นมากกว่าก็ไม่ถึงกับน้อยค่ะ
หลังจากนี้ก็จะมีผลงานออกมา
ใช่ค่ะ ละครเพิ่งปิดกล้องไปค่ะสะใภ้จ้าวเมื่อวันที่ สิบเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ on air แล้วค่ะ น่าจะได้ดูในปลายเดือนหน้านี้ค่ะ